คุณผู้ฟังครับ ลองหลับตาลงสักครู่ แล้วจินตนาการว่าตัวคุณยืนอยู่กลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา แสงแดดแผดเผาลงมาอย่างร้อนแรง จนผืนดินแตกระแหง แต่ในความแห้งแล้งนั้น กลับมีนครหนึ่งผงาดขึ้นตระหง่าน นั่นคือ นครบาบิโลน เมืองหลวงผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมโสโปเตเมีย และในใจกลางเมืองนี้เอง มีสิ่งหนึ่งที่ผู้คนกล่าวขานกันว่า งดงามราวสวรรค์ สิ่งนั้นคือ สวนลอยแห่งบาบิโลน หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ จุดเริ่มต้นจากความรัก เรื่องเล่าเก่าแก่บอกว่า กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ที่สอง ผู้ปกครองผู้ยิ่งใหญ่ ได้สร้างสวนแห่งนี้ขึ้นเพื่อมอบให้กับพระมเหสีของพระองค์ พระนามว่าอามีทิสแห่งมีเดีย พระนางอามิทิสเติบโตท่ามกลางภูเขาเขียวขจี และสายน้ำไหลเย็นในดินแดนบ้านเกิด แต่เมื่อพระนางเสด็จมาอยู่ในบาบิโลน กลับต้องเผชิญกับอากาศร้อนระอุและทะเลทรายไร้ต้นไม้ พระนางจึงโศกเศร้าและโหยหาบ้านเกิด กษัตริย์ผู้รักภรรยาอย่างสุดหัวใจ จึงตัดสินพระทัยสร้างภูเขาจำลองขึ้นกลางเมือง ให้นางได้ชื่นชมความเขียวชอุ่มเหมือนแผ่นดินเกิด สวนลอยจึงไม่ใช่เพียงแค่สัญลักษณ์ของความรุ่งเรือง แต่ยังเป็นเครื่องพิสูจน์แห่งความรักนิรันดร์ ความงดงามที่โลกกล่าวขาน ลองจินตนาการนะครับ ท่ามกลางกำแพงหินขนาดใหญ่ถูกยกสูงเป็นระเบียงหลายชั้น แต่ละชั้นปกคลุมไปด้วยดินอุดมสมบูรณ์ บนระเบียงนั้นเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ เถาวัลย์ห้อยระย้า ดอกไม้หลากสีบานสะพรั่ง ส่งกลิ่นหอมอบอวล และที่น่ามหัศจรรย์ที่สุดคือสายน้ำ ตำนานบอกว่าชาวบาบิโลนใช้เครื่องกลชลประทานที่ล้ำสมัย น้ำถูกยกขึ้นจากแม่น้ำยูเฟรติสด้านล่าง สูบขึ้นสู่ชั้นสูงสุด ก่อนจะปล่อยให้ไหลรินลงมาเป็นน้ำตกเล็กๆ เลี้ยงต้นไม้ทุกต้น เสียงน้ำตกกระทบหิน เสียงใบไม้ไหวในสายลม และแสงอาทิตย์สะท้อนละอองน้ำ ภาพเหล่านี้ทำให้สวนลอยดูราวกับโอเอซิสสวรรค์กลางทะเลทราย ความจริงหรือเพียงตำนาน แต่คุณผู้ฟังครับ เรื่องเล่าทั้งหมดนี้มีคำถามสำคัญว่า สวนลอยแห่งบาบิโลนมีอยู่จริงหรือไม่ จนถึงทุกวันนี้นักโบราณคดียังไม่เคยค้นพบซากสวนที่ชัดเจนในดินแดนบาบิโลนเลย บางท่านเชื่อว่า เรื่องนี้อาจเป็นเพียงภาพฝันที่นักกวีกรีกแต่งขึ้น เพื่อทำให้บาบิโลนดูยิ่งใหญ่กว่าความเป็นจริง แต่ก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจ นักวิชาการบางคนเสนอว่าสวนลอยที่แท้จริง อาจไม่ได้อยู่ในบาบิโลน แต่ไปอยู่ที่เมืองนีนาเวแห่งอัสซีเรีย เพราะที่นั่นมีหลักฐานระบบชลประทานขั้นสูง และบันทึกการสร้างสวนขั้นบันไดขนาดใหญ่ที่ใกล้เคียงกับคำบรรยายในตำนานอย่างน่าทึ่ง ดังนั้นจนถึงทุกวันนี้ สวนลอยแห่งบาบิโลนยังคงเป็นปริศนาใหญ่ที่โลกทั้งโลกพยายามหาคำตอบ มรดกที่ไม่เลือนหาย แม้เราจะอาจไม่ยืนยันได้ว่า สวนลอยมีอยู่จริง แต่เรื่องเล่านี้ได้สร้างแรงบันดาลใจมานับพันปี สถาปนิกในยุโรปนำแนวคิดสวนขั้นบันไดไปสร้างในราชวัง นักออกแบบเมืองสมัยใหม่ ก็ยังหยิบเอาความคิดเรื่องนำธรรมชาติมาสู่ใจกลางเมือง ไปใช้ในตึกสูงและสวนลอยฟ้า กล่าวได้ว่า ถึงสวนลอยแห่งบาบิโลนจะอาจเป็นเพียงตำนาน แต่พลังของมันกลับมีชีวิตอยู่จริงในรูปแบบของแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันดับ คุณผู้ฟังครับ ตำนานสวนลอยแห่งบาบิโลนจึงไม่ใช่แค่เรื่องเล่าของสิ่งปลูกสร้าง แต่เป็นเรื่องเล่าของความรัก ความยิ่งใหญ่ และความฝันของมนุษย์ บางทีสิ่งมหัศจรรย์ที่แท้จริง อาจไม่ได้อยู่ที่การสร้างสวนลอยขึ้นจริงๆ แต่อยู่ที่พลังแห่งจินตนาการ ที่ทำให้มันยังคงถูกพูดถึงตลอดหลายพันปีที่ผ่านมา และนี่แหละค่ะ คือเสน่ห์ที่ทำให้สวนลอยแห่งบาบิโลน กลายเป็นหนึ่งในตำนานอมตะของโลก